จ้บสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเมื่อนี้มาพบพอกับสองสาวลราอุดมใจอีกคือเกา่าเช่นเกา่าเช่นเคยเนาะเมื่อนี้สาวไรมาอยู่อ่าส่วนเบทจักกิตินะทุกคนซึ่งเมื่อนี้ก็อ่าเป็นมือสันวันดีนะทุกคนหรือว่าวันงามเนาะคนกับมาไล่นะทุกคนเบิงบรรยากาศกับโคตรดีโคตรงามแล้วโหวิวหลักล้านทุกคนมาเบิรงเลย แต่มือนี้บบได้มาคนเดียวเด้อทุกคนแต่มากับอ่าชาวล่าเฮาเนะทุกคนซึ่งเพิ่นเป็นคนดังเนาะเดียวเพิ่นสิมาถ่ายรูปหรือว่ามาถ่ายวิดีโอ,อยูมองนี้เนาะเดียวเฮาสิไปเบิ่งไปฮับส้มนํากันเนาะทุกคนแต่ระหว่างที่เฮาสิไปเบิ่งเดียวชาวไร่สิพาทุกคนฮับส้มกับบรรยากาศแบบงามๆเลาะนี้เนาะทุกคนแล้วก็คนไล่เนาะ โอ้โหแบบสวยงามขนาดเลบอกว่าสิเป็นสันสัติ์ใดหรือประเทศใดกะแบบมาเข้าย่นิได้เบิดเนนะทุกคนคนไทยเขาบอได้ถามหรือว่าบ่าได้บอให้เข้านะทุกคนกะคือเข้าหับสม้ม ในส่วนนี้ได้เบิดทุกคนทุกสันสานนะทุกคนโอ้ก็คือเป็นางามที่สุดในอันอันดับโลกกว่าได้นะทุกคน กมันง,งามแบบโอ้โหแบบโคตรงามเลยนะสุดๆเลยเวอ่งโอ้โหปานทะเลเลยนามันนี้นะแต่เป็นนาอยู่ในสวนนะทุกคนสวนสาธารณะเนาะแต่ปานกับทะเลเลย <c oughs> <c oughs> Oh. Oh. ไปทางได้มุมได้กะงามเนาะส่วนนี่นะแบบสุดๆงามสุดๆเลยทุกคนมีดอกมอกดอกไม้แล้วก็มีแบบครบเลยนะทุกคนธรรมศาสตร์สร้างสวรรค์ให้คน ทางโลกได้มาหับชมเนาะทุกคนว่าจะเป็นต่างชาติหรือไภไัยภัก็มาแบบหับชมมาเที่ยวมาออกกำลังกายมาอุลมกันได้ที่นี่เพราะว่ามันอุดมสมบูรณ์และเย็นลมดีเนาะทุกคนก็สิมาเล่นมาเที่ยวกันมองนี้โอ้โหราการอบข้างก็สิมีแต่ตึกสูงๆง,งามๆทุกคน ทีเขาเห็นครั้งหน้าหันก็เป็นคนดังนะทุกคนซึ่งสาไร่ก็ว่าชิมิไีรไทยไล่คนดีว่าผู้จักลาวเนาะซึ่งเราเป็นคนดังใน youtube ก็ว่าใดเนาะทุกคนนักยนะูทูบเบอร์เนาะนักยูทูบเบอร์ลาวเฮาเนาะเดียวเฮาไปผู้จักนํากันว่ามันคนคนนั่นมันเป็นไผรนะทุกคนเดียวเฮาไปลุนรับสมนํากันเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็อยูอ่เป็นเวลา ประมาณห้าโมงเย็นเนาะทุกคนซึ่งบร,บรรยากาศก,กำลังแบบดีเลยลมเย็นอากาศคนลลยเต็มส่วนเลย <c oughs> เดี๋ยวเฮาเบิ้งไปรุ่นไปเนาะทุกคนว่าคนดังคนนั้นสีเป็นไผ่เนาะทุกคนซึ่งสาวไรเสื้อว่าทุกคนอาจสีหุจักเนาะ ดอกหมอกดอกไม้งามแท้โอ้สวยงามทีเดียวเลยทุกคนนี่นะทุกคนก็เป็นอ่คนนี้นะทุกคนึนคนนนคน่งซาเลว่าทุกคนสิหุจักรีนะทุกคนซึ่งก็เป็นไอโบนั่นเอง เห็นงไงทุกคนเห็หนนาเนาะเึีงสาลอยกับบกกาามพ่นันไดเนาะเพระาะว่าเิ่นมากับหมูน,นะทุกคนยาเดี๋ยวเา,าไปบนเี๋ไนำทกันที่ยชเป็นเป็นเป็นากัน เนาะทุกคนก็คือเบาเบาโบเน,ะน <c oughs> ะาะทุกคนซึ่งซึ่งสาวไรกับบริกาบอกา่าไปทักทายเนาะทุกคนซึ่งพ่นยู่กับมู่คูเนาะทุกคนซึ่งเป็นนักยูทูบเบอร์นำกันน่ะละเดี๋ยวเพาไปหรับสมที่อื่นกันเลยจ้ <c oughs> จานี่ก็สิเป็น รอบคางส่วนอันนันส่วนเบตจักรตินะทุกคนถ้าสาไวไล่บอกพิดมองได้กับคอมเมนต์มาได้เดยทุกคนเพราะสาวไลกับวอาบ่คอยถูกปันใดเนะาะจังใดกับคอโทษคอภพยเนาะทุกคนนี่ปั๊ดสวยงามขนาดเลยโอ้โห คลิปนี้ก็ชิอ่อพาทุกคนหับชมเพียงซ้ำนี้นะทุกคนจังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้สาวไลน์นะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปให้สาวไลน์เฮ็ดคลิปครั้งต่อไปนะทุกคน